สวัสดีค่ะ เพนนีมาพร้อมกับเสื้อชีฟองนะคะ เสื้อชีฟองรุ่นนี้เป็นเสื้อชีฟองลายจุดนะคะ เป็นผ้าลักษณะเนื้อทรายเบาๆอะค่ะ คุณลูกค้า detail นะคะ คอกลมนะคะ คอกลม คอไม่แคบนะคะ คุณลูกค้ามีกระดุมสองเม็ดนะคะ เปิดได้เจาะหยดน้ำนะคะ ลักษณะที่เห็นตรงนี้คือการปักเซาะเป็นทริมนะคะ คุณลูกค้า ช่วงงานปักตรงนี้นำเป็นปักบนลงผ้าพื้นนะคะ แล้วนำมาเย็บติดกับตัวเสื้อค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ นี่นะคะ ช่วงแขนด้วยค่ะ คุณลูกค้า detail งานละเอียดค่ะ คุณลูกค้า เพนนีใส่ไซส์ S นะคะ ไซส์ S เสื้ออก สามสิบหก ค่ะ คุณลูกค้า เพนนีอกจริง สามสิบสาม นะคะ เสื้อความยาวจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว สะโพกอยู่ที่ สี่สิบ นิ้วค่ะ ทรงเสื้อปกตินะคะ คุณลูกค้า ด้านข้างนะคะ ทรงแขนกว้างค่ะ คุณลูกค้า ด้านหลังมีการเจาะเซาะพิมพ์ด้วยนะคะ เพนนีขออนุญาตนะคะ ซับในเป็นผ้าชีฟองสายเดี่ยวเย็บติดนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีที่ใส่อยู่นี่คือสีขาวนะคะ จะเป็นขาวออกครีมนะคะ ไม่ใช่ขาวจั๊วนะคะ คุณลูกค้า ขาว ขาวครีมอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ทรงปกติค่ะ ทรงไม่เล็กและไม่ใหญ่นะคะ ปกติทุกอย่างเลยค่ะ รุ่นนี้ทำมาหกไซส์นะคะ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก ค่ะ คุณลูกค้า มีสองสีค่ะ สีขาวครีมตัวนี้แล้วก็จะมีอีกสีนึงคือสีเขียวนะคะ เดี๋ยวเพนนีใส่ให้ชมนะคะ สักครู่นะคะ สีเขียวค่ะ คุณลูกค้า เสื้อชีฟองลายจุดสีเขียวค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ ย้ำว่าสีเขียวค่ะ เพราะคุณลูกค้าถามกันเยอะว่าเขียวประมาณไหน เขียวประมาณนี้ค่ะ ประมาณเขียวมิ้นท์นะคะ คุณลูกค้า จุดดำนะคะ คุณลูกค้า detail นะคะ งานปักให้ดูรายละเอียดงานปักนะคะ งานปักละเอียดมากเลยค่ะ สวยคมค่ะ ปักลงผ้าชีฟองพื้นแล้วนำมาเย็บติดกับตัวเสื้อนะคะ คุณลูกค้า คอกลมปกติที่ที่บอกกันเลยนะคะ ทรงคอกลมคอไม่แคบนะคะ มีกระดุมสองเม็ดนะคะ อันนี้คือการปักเซาะทินกราฟิกอะค่ะ คุณลูกค้า อันนี้ก็เป็น detail ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเลยค่ะ สีเขียวสวยค่ะนี่นะคะ เขียวตัวนี้เป็นเขียวแปลกตานะคะ ไม่ค่อยได้เห็นนะคะ คุณลูกค้า รุ่นนี้ทำมาสองสีหกไซส์นะคะ สีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ คุณลูกค้า ขาวกับเขียวค่ะ นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ มีซับในสายเดี่ยวเย็บติดนะคะ สีเขียวนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าขออนุญาตอธิบายที่มีการเสาะทิมด้านหลังไม่โป๊นะคะ เพราะเรามีซับในให้นะคะ เสาะทิมตัวนี้ก็ทำเป็นวอลลุ่มนะคะ เสื้อทรงไม่แคบนะคะ ที่โชว์อยู่นี้ทรงทรงคอที่ออกจากเป็นคอปาดนิดๆด้วย